อืมใสจริงๆแก ใสเห็นพื้นดินข้างล่างเลย บรรยากาศเขาก็ดีมากเลยนะแก น้ำใสสะอาดเวอร์
มีเสื้อชูชีพให้ด้วย
ใครที่สนใจจะพายเล่นครึ่งชั่วโมงก็คนละ ของกินไม่กินมันจะเน่า ส่วนเรื่องของเราถ้าไม่เล่ามันจะลืม อันยอง สวัสดีเด้อจ้า ตอนนี้พี่โบกับลุงโอป้าอยู่ที่เขาใหญ่ปากช่องเจ้าค่ะ วันนี้พี่โบพาลุงมาที่บ่อผุดธรรมชาติของปากช่องเจ้าค่ะ
ค่ะ
เห็นในตอตอเขาเรื่องลือกันมากที่นี่มีน้ำธรรมชาติแบบใสมากๆเลยเจ้าค่ะ
ค่ะ ว่า
พี่โบหรือจะพลาดได้ยังไงก็ต้องมาลองดู มาดูให้เห็นกับตาว่ามันใสจริงไหมอืมใสจริงๆแกใสเห็นพื้นดินข้างล่างเลย
โอ้ อื ม
เห็นหมดทั้งใบไม้ใบหญ้าใบไม้ที่มันแห้งๆตกลงไปข้างล่าง
เห็น ใบ
ว่าใบไม้ที่กำลังลอยอยู่ ถ้าแกมองดีๆ เห็นปลาตัวน้อยๆด้วยนะ ใสสะอาดอีหลี
ใส
ส่วนด้านล่างก็มีเรือให้พายเล่นด้วยนะเจ้าค่ะสักพักหนึ่งพี่โบกับลุงโอป้าว่าจะไปพายเรือเล่นเหมือนกันเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็หาถ่ายรูปเล่นกันก่อน เดินเล่นด้านบนที่เป็นส่วนบ่อผุดน้ำธรรมชาติ
เดิน ที่
จะขึ้นจะลงก็ทุลักทุเลหน่อยเจ้าค่ะ
จะ
ดีนะมีผู้คอยปกป้องดูแล พี่โบก็รู้สึกตัวเล็กไปเลยเจ้าค่ะ
พี่
เดินปีนขึ้นปีนลงแบบนี้ท่าทางจะไม่ work ไปพายเรือกันดีกว่าเจ้าค่ะนี้น่าจะง่ายอยู่ฟินิลี
เปลี่ยน แบบ มัน
ฉันเคยเห็นแต่เพื่อนๆเขาลงกัน
ที่
นี่ก็เป็นความฝันเล็กๆของฉันเลยนะว่าอยากลองพายเรือแบบนี้ดูวันนี้ก็ได้มาลองแล้วเจ้าค่ะ
อืม นะ วันนี้
พี่โบก็ทำท่าถ่ายรูปไปอย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ
ค่ะ
จริง ๆแล้วก็พายมั่วพายยากอยู่นะแกพายไปข้างหน้ามันกลับไปข้างหลัง
ค่ะ มั่ว แพ
พายข้างหลังมันไปข้างหน้า ตอนนั่งอยู่มันก็จะงงๆหน่อย
ตอน
พายวนไปวนมา
พาย
ดันเข้าชายฝั่งอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ
มา
ลุงโอป้าก็ปวดหัวไปเลยบรรยากาศเขาก็ดีมากเลยนะแก
ลุง บรรยากาศ
น้ำใสสะอาดเวอร์ ตรงนี้เป็นลำธารข้างๆบ่อผุดธรรมชาตินะเจ้าค่ะ
เออ
น้ำใสไม่แพ้กันเลยฝั่งข้างทางก็มีโขดหินมีต้นไม้ธรรมชาติฟินสุดๆไปเลยแถมอากาศก็เย็นมากด้วยเจ้าค่ะ
ริมฝั่ง ธรรม แถม
ไม่ร้อนอย่างที่คิดโอป้าก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ ลุง
พากันพายวนซ้ายวนขวา กว่าจะพากันพายไปข้างหน้าได้ก็ยากเอาการอยู่
ขวา
พี่โบมาในช่วงเดือนธันวาคม
พี่
ตอนนี้ไม่มีฝนตกน้ำก็เลยใสสะอาดอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ลึกมากด้วยเจ้าค่ะ
ตอน น้ำ แล้ว ปลอดภัย
แล้วเขาก็มีเสื้อชูชีพให้ด้วย
ใครที่สนใจจะพายเล่น
ครึ่งชั่วโมงก็คนละหนึ่งร้อยบาท
เพื่อประสบการณ์ดีๆก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
กินเล่นกินหัวยังแพงมากกว่านี้พายเล่นกันเพลินๆก็เหนื่อยเอาการอยู่น้ำมันไหลแรงเหมือนกันนะไปต้องระบมแน่ๆเลยเจ้าค่ะนี้ประทับใจอยู่เจ้าค่ะโบหมดเรื่องเมาส์แล้ว
พาย เพราะว่า กับ ทริป พี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจึงเงมันนายบุยบุย
ไว้เจอ